Top of the World ในวันนี้นะครับ ชมสะพานระดับโลกทั้งในไทยและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว สะพานชินเกียวที่นิโกะ สะพานบรุกลินที่นิวยอร์ก สะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโก และอีกมากมายรอบโลก ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World วันเสาร์ที่ 15 มกราคมนะครับ เผลอแป๊บเดียวมาถึงกลางเดือนแล้ว ผมอยู่กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ทะเกิง
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้ก็สบายๆเนี่ยผมจะไม่เหมือน เทปอื่นๆนะพี่ทะเกิงปกติ จะเป็นเสื้อเชิ้ตขาวหรือไม่ก็เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีพื้นๆเพราะว่าปกติเราจะบันทึกเทปในช่วงที่
ครับ
ผมต้องอ่านข่าวด้วย เพราะเนี่ยพออ่านข่าวเสร็จตอนบ่ายๆเย็นก็จะมาพอไม่ได้อ่านข่าวมาสักพักหนึ่งเนี่ยเวลามาทำงานที่ Office Around the World ก็จะมาแบบแต่งตัวแบบสบายๆเหมือนไปเที่ยวเพราะเราทำบริษัททัวร์ผมก็จะหวีแบบ ทรงไม่เหมือนเวลาอ่านข่าว คุณผู้ชมก็อาจจะจำหน้าจำตาไม่ได้นะครับ ก็เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
ครับ
10:30 น.นะครับเผื่อว่าจะได้มาดูกันเพราะว่าบางคนก็บ่นว่าคิดถึงถ้าคิดถึงก็มาดูกันตอนนี้ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนช่วง 10:30 น.นะครับก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
เราคุยกันที่เรา นั่งเรือล่องเจ้าพระยา
อืม
นะครับแล้วก็มันก็จะลอดสะพานต่างๆใช่ไหมอย่างที่เราออกจากโรงแรมแชงกรีล่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยมันก็จะต้องไปลอดผ่านตั้งแต่สะพา
สะพานพุทธ
นพุทธสะพานพระปิ่นเกล้าสะพานพระราม8จากสะพานพระราม8ก็ไป
สะพานปิ่นเกล้า สะพานสังฮี
สะพานพระราม6แล้วก็ไปสะพานพระราม5ด้วย
ครับ
นะแล้วก็สะพานพระราม4สะพานพระราม7 <laughs> เยอะนะพระรามนี่เกือบครบหมดทั้ง9ราชการเลยเราก็สุดท้ายก็ไปถึงเกาะเกร็ดเราก็คุยกันเพราะอาทิตย์ที่แล้วพี่จะเกิดตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะเล่นนับสะพานกันบางทีเราตั้งคำถามเด็กๆก็ถามว่าสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีกี่สะพานตอนเด็กๆมันจะมีสะพานกรุงเทพสะพานพุทธสะพานพระปิ่นเกล้าสะพานสังฮีออกพระราม6อีกอันหนึ่งตอนเด็กๆมีอยู่แค่นี้แหละประมาณ5สะพานแต่ตอนนี้มันมีเยอะแยะเลยสะพานแขวนของเราเนี่ยเคยได้ชื่อว่าเป็นสะพานแขวนแบบระนาบเดียวที่ยาวที่สุดในโลก
อ่า ครับ คือสะพานพระรามเก้า
นะครับอันนั้นก็เป็นสะพานหนึ่งซึ่งเราก็พูดถึงเราก็เลยค้างกันมาที่แล้วว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงสะพานดังๆในโลก
ที่เราเคยไปมา
ที่เราเคยมาที่เราเห็นเราไปมาเยอะมากเลยนะ สะพานพี่จะนึกถึงสะพานอะไรก่อนอันดับแรก
คือ ก็จะมีอย่างสะพานที่น่าสนใจนะเอาที่แบบว่าดังระดับโลกเลยนะของเมืองไทยเนี่ยก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะก
Bridge over the River Kwai
็ ใช่เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยสะพานยุคนั้นจะเป็นสะพานเหล็กส่วนใหญ่ก็คือต้นแบบเนี่ยมาจากเยอรมันมาจากยุโรปเวลาที่เขาจะยกมาเนี่ยเหมือนเลโก้อะ
เออมันต้องมาประกอบเอามาประกอบฮะ
เหมือนพวกน็อกดาวน์อ่ะ คือทำเสร็จแล้วก็ยกมาประกอบเลย
ครับ
นะฮะเราเวลาเราไปท่องเที่ยวเนี่ย เราจะเห็นสะพานเหล็กแบบนี้
ครับ
ทุกวันนี้กลายเป็นสิ่งอนุรักษ์เหมือนเราไปเที่ยวที่ปายไปแถวสามจังหวัดชายแดนหรือแม้กระทั่งไปที่จีนสะพานที่จีนเนี่ยที่หลันโจวเนี่ยมันจะมีสะพานที่สมบูรณ์แบบทั้งสะพานเลยนะที่ดรซุนยัตเซนเนี่ยเอาเข้ามาจากยุโรปทั้งสะพานเลยทุกวันนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ คล้ายๆสะพานพุทธเพราะสะพานพุทธก็จะเป็นสะพานเหล็กที่เอามาประกอบเป็นชิ้นส่วน
เหมือนสะพานพุทธ อ่า ใช่
สะพานข้ามเจ้าพระยาในอดีตเป็นอย่างนี้หมดเลยนะสะพานพุทธสะพานซังฮีสะพานพระรามหกเดิมก็เป็นแบบนี้
ใช่ ทุกวันนี้มันก็เลยกลายเป็นสะพานท่องเที่ยวนะอย่างที่โด่งดังก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนะฮะ
ครับ ครับ
อันนั้นก็คือสะพานที่ไปปุ๊บต้องไปถ่ายรูปกับสะพาน
เออแต่ว่าฝรั่งเนี่ยอย่างผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นชาวอเมริกันเนี่ย
<laughs> นะ อืม
เขาจะวาดภาพสะพานแม่น้ำแควเนี่ยตามภาพยนตร์
ครับ
ไอ้ Bridge over River Kwai เนี่ยนะครับ
อ่า
เขาจะวาดภาพอย่างนั้นแต่พอเขามาเห็นของจริงเนี่ยมันไม่เหมือนเพราะว่าในจินตนาการของเขาเนี่ยมันเป็นสะพานที่สร้างกันยากลำบากเอาเชลยศึกมาเขาก็คิดว่าเป็นสะพานที่ใหญ่โตมากแล้วพอเขามาเห็นของจริงเนี่ยที่เมืองกาญเขาจะแบบ
แต่ว่าถ้าไปดู
มันจะเล็กกว่าในหนังไง
ใช่แต่ว่าถ้าเขาไปดูทุกอันนะแม้กระทั่งตรงทางรถไฟที่มันผ่านหน้าผาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสมัยก่อนมันสร้างยากจริงนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีทั้งผ่านป่ามีทั้งเรื่องโรคมาลาเรียมีทั้ง
ใช่
สารพัดอย่างที่มันทำให้มีผู้สูญเสียจำนวนมากอันนั้นก็เป็นสะพาน
อันนั้นก็เป็นสะพานที่โด่งดัง
ของไทยที่โด่งดังระดับฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดเลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยถ้าพูดถึงนะถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยผมนึกถึงสะพานที่เมืองนิโกะ
ครับ สะพานสีแดง
สีแดงนะก็คือสะพานชินเคียว
อ่า
สะพานชินเคียวเนี่ยเป็นมรดกโลกนะ
เพราะมันอยู่ในเมืองจริงๆนิโกะเป็นเมืองทั้งแต่เมืองก็ไปอยู่มรดกทั้งเมืองเลยนะนิโกะ
ไม่ตัวสะพานอ่ะ ใช่แต่ว่าตัวสะพานเนี่ยเป็นมรดกโลกประมาณสักปี
ครับ
1999 ตัวสะพานเนี่ยสร้างตั้งแต่ปี 1600 กว่านะ400 กว่าปีตามความเชื่อของศาสนาเลยแล้วก็มีความผูกพันกับศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาชินโตผมยังนึกไม่ออกนะไปญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะมีสะพานไหนที่โดดเด่นเท่ากับสะพานนี้
อืม คือสะพานเนี่ยมันดังจริงๆ ตอนที่ผมไปเที่ยวนิโกะครั้งแรกๆเนี่ยก็อยากเห็นสะพานนี้นะเพราะมันจะลงมาจากศาลเจ้าลงมาเป็นสะพานแล้วสะพานเนี่ยมันปิดอยู่มันไม่ได้เปิดให้ทั่วไปละในจินตนาการก็คล้ายๆฝรั่งอยากเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่แหละเพราะมันจะต้องใหญ่โตพอเห็นแล้วเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะจริงๆแล้วอะแต่มันสวยแต่มันเล็ก
ศาลเจ้าเดินลงมา อ่าใช่ ใช่ <laughs> แล้วก็ มันจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนไปถ่ายภาพกันเยอะมีเป็น wedding
อ่า
photo ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นสะพานแห่งการอธิษฐานขอพร
ครับ
นะครับเวลาผมไปเนี่ยผมจะเดินข้ามมาตรงข้ามแล้วก็ขึ้นไปบนป่าที่อยู่ตรงข้ามเพื่อมองลงมาเนี่ยตรงนั้นมีร้านกาแฟ
<laughs> แย่งผมพูดไปซะละผมจะบอกว่าเวลาผมไปเนี่ยผมไปถ่ายรูปกับกาแฟซึ่งมันเอ้ยไม่ใช่อะไรว่าถ่ายรูปกับสะพานซึ่งมันเล็กกระติดเดียวแต่ตรงเชิงสะพานฝั่งที่อยู่ในเมืองนิโกะเนี่ยเดินข้ามถนนมามีร้านอุด้งอร่อย
อ่า อุด้ง
คือเราไปสะพานแต่ว่าเราไปพูดของกินกัน
ไปกินขนมไปกินขนมนะฮะอันนั้นก็คือสะพานที่ญี่ปุ่นที่ผมคิดว่านักท่องเที่ยวติดตามมากเพราะสีแดงแล้วก็มีตำนานนะฮะไปอีกที่หนึ่งอันนี้ก็
ฮะ ครับ ที่ญี่ปุ่นอยู่
สะพานที่แบบว่าโด่งดังที่สุดแหละนะ ก็คือสะพานบรุกลินที่นิวยอร์ก
อ๋อบรุกลิน
นะบรุกลินที่นิวยอร์กเนี่ยก็สร้างกันมาตั้งแต่ประมาณ 140 ปี เป็นสะพานที่เป็นสัญลักษณ์ของนิวยอร์กอันหนึ่ง
ครับ อืม
ก็อดซิลล่าพวกซุปเปอร์ฮีโร่
เยอะแยะเลย
ก็ต้องไปผ่านสะพานนี้นะ
ภาพยนตร์ฮอลลีวูดทั้งหลายแหล่เนี่ยเวลารถติดติดก็ไปติดอยู่บนสะพานเนี่ยประจำ
ติดบนสะพานนี้นะบรุกลิน bridge เนี่ยมันเลยเป็นตำนาน ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าบรุกลิน bridge เนี่ยน่าจะเป็นสะพานที่ให้ความโรแมนติกที่สุดสะพานหนึ่งสำหรับคนที่ไปนิวยอร์ก
มันจะดูเก่าๆหน่อยนะ
โอ้มันดูโรแมนติกมากคือมัน
ครับ
ไม่เหมือนสะพานอื่น ใครไปถ่ายที่นี่เนี่ยนะฮะเพื่อนๆผมที่ไปเรียนเวลาจะถ่ายรูปส่งมาให้ก็ ถ่ายกับไอ้สะพานบรุกลินเนี่ย
สะพานเนี้ยคณะ Around the World เราไปเที่ยวตอนที่เราไป
ฮะ
Christmas in New York เมื่อสักปีหนึ่งก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยก็เราก็ไปถ่ายกันนะเราจะไปถ่ายตรงมุมไปเราก็ไปเที่ยวกันที่นี่ซึ่ง
อืม ถ่ายใช่ไหม ฮะ
มันก็จะมีมุมถ่ายรูปของเขาอะที่เชิงสะพานฟากหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปในตัวเมืองนิวยอร์กก็จะเห็นความสวยงามของสะพาน
ฮะ ผมไปเที่ยวนิวยอร์กมาบ่อยนะรูปที่ดีที่สุดของผมเลยนะคือรูปที่ถ่ายกับสะพานนี้แหละ
แต่รูปเก่ามากใช่ไหม <laughs> สมัยนี้ยังหนุ่มอยู่เลยรูปนั้นน่ะ
เก่ามาก30 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบรุกลินก็เป็นสะพานที่โด่งดังเป็นเอกลักษณ์อีกสะพานหนึ่งที่เวลาเราไปเนี่ยคนต้องดูกันแออัดยัดเยียดกันนะก็คือ สะพานถอนหายใจที่ Bridge of Sighs ที่เวนิส
อ๋อ
คือมันเป็นสะพานที่
มันสะพานเล็กตีเดียวอ่ะมันก็ต้องเบียดอะสิ
ก็ใช่ไง มันก็คือสะพานที่เป็นทางเชื่อมระหว่างคุกกับพระราชวัง
ครับ
แล้วก็นักโทษที่จะต้องเข้าคุกเนี่ยก็จะต้องถอนหายใจก็เลยเรียกว่าสะพานถอนหายใจเพราะนั้นเวลาคนไปเนี่ยก็จะไปแออัดยัดเยียดเพื่อจะถ่ายรูปสะพานนี้ให้ได้ถ้าเราเดินเข้าไปนะมองมาข้างนอกเนี่ยมันจะเห็นวิวทะเลที่สวยมากคนที่เป็นนักโทษเนี่ยผมเข้าใจแล้วทำไมมันถอนหายใจเพราะว่ามันเห็นว่าข้างนอกก็สวยมากตัวเองต้องเดินเข้าคุกนะ
<laughs> ตอนนี้ถอนหายใจทุกวันอังคาร
อันนี้ ตัวนะครับ
ในคลับเฮาส์ตอนกลางคืนพอที่เป็นนักโทษหนีคดีอยู่
ใน <laughs> อันนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งนะ
<laughs>
อีกที่หนึ่ง
แต่เดี๋ยวก่อนพูดถึงสะพานถอนหายใจเนี่ยนะ
เออ
เมืองไทยเนี่ยมีสะพานกลั้นหายใจด้วยนะพี่ตะเกิดถ้าอย่างนั้นน่ะคุณผู้ชมเคยไหมครับเวลานั่งรถข้ามสะพานบางปะกง
ที่ไหน อ่า
คือตั้งแต่เด็กๆแล้วสะพานบางปะกงเนี่ยเป็นสะพานที่เขาบอกว่า เวลาจะข้ามสะพานบางปะกงโดยเฉพาะตอนเด็กๆวิ่งสายบางนาตราดตอนที่มันเปิดใหม่ๆอะนะครับ
อ่าอ่า
มันจะเป็นสะพานที่ยาวไง แล้วพ่อแม่ก็จะบอกให้ลูกๆในรถซึ่งกำลังนั่งซนอยู่ในรถเนี่ยบ้านผมลูกเยอะ ให้กั้นหายใจ แล้วอธิษฐาน
เออ
อาจจะเป็นกุศโลบายเพื่อให้ทุกคนในรถเงียบก็ได้ แล้วก็
<laughs> ไม่บ่น
ทุกคนก็จะกลั้นหายใจจากตรงที่จุดเริ่มที่จะข้ามคลองข้ามแม่น้ำบางปะกงจนถึงอีกฟากหนึ่ง
ฮะ ฮะ
ถ้าใครกลั้นหายใจสำเร็จเนี่ยคำอธิษฐานจะเป็นจริงมึง
เป็นจริง
อันนี้เป็นเรื่องเล่าหลาย
<laughs>
จำได้ว่าในละครในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีพูดถึงสะพานบางปะกงเนี่ยตอนที่พ่อแม่ขับรถข้ามสะพานบางปะกงใช่ไหมพี่ชายเกิมเราก็จะนึกถึงพ่อแม่บอกให้กลั้นหายใจเหมือนกัน
ครับ ไม่รู้นะจำไม่ได้เลยนะ
อ่ะผมคุ้นๆนะ
<laughs> ต้องกลับไปดูหนัง
ครับ
ทีนี้ก็ ถ้าที่เวนิสเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึง ในบรรดา การจัดอันดับสะพานที่ผู้คน ประทับใจนะ
ครับ
มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยที่เวนิสมันก็มีสองสะพานก็คือสะพานถอนหายใจกับสะพานเรียลโต
ครับ ครับ
เรียลโตเนี่ยสร้างมาตั้งแต่1,500กว่าๆนะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่มันอาจจะถูกพังเราพูดบ่อยสไปเดอร์แมนพังไปแล้ว
มันพังสไปเดอร์แมนไปที่ไหนเมืองนั้นพังนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียลโตก็เป็นอีกสะพานหนึ่งซึ่งเป็นสะพานที่มีชื่อเสียงนะฮะเวลาใครไปก็จะต้องไปชมอีกสะพานหนึ่งอันนี้ดังมากต้องบอกว่าเป็นสะพานที่น่าจะโรแมนติกที่สุดในโลกแหละเท่าที่ฟังมานะ
ครับ อืม
คือสะพานชาลส์ที่กรุงปราก
ทำไมอ่ะ
สะพานชาลส์เนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่ปี 1,500 กว่าผมเคยได้ยินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะทำหรือแม้กระทั่งคนที่เคยเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยอยากจะทำสะพานพุทธเนี่ยให้เหมือนสะพานชาลส์เป็นสะพานที่คนเดินอ่ะไม่มีรถวิ่ง
ตอนนี้เป็นสะพานพระรามหกเนี่ยสะพานพระรามหกตอนนี้เขาเปิดคนเดิน
ให้คนเดินแล้วก็เอาสินค้ามาวางขายคือสะพานชาลส์เนี่ยพระเจ้าชาลส์ของเช็กเนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นทางเดินของราชวงศ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นสมัยเรเนซองส์นะฮะแล้วก็ก่อนเรเนซองส์นิดหน่อย แล้วก็สองข้างทางเนี่ยจะเป็นรูปปั้นของเทวดา ที่ คนเช็กนับถือมาตั้งแต่โบราณ30 องค์เนี่ยสวยมาก
ครับ
แล้วมีอยู่องค์หนึ่งเคยถูกถ่วงน้ำอยู่ที่นั่นอันนี้จะเป็นตำนานที่เวลาไปเนี่ยนะคนก็จะมาพูดให้ฟังแล้วเราก็ต้องไปขัดถู
อืม
<laughs> แต่ว่าเวลาเดินอยู่ตรงเนี้ยถ่ายรูปมามันจะสวยเพราะว่าชาลส์ bridge เนี่ยมันอยู่ตรงกลางปรากพอดีซ้ายก็สวยขวาก็สวย
ก็เดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยจะมาถึงผมบ้างว่า
อืม
สะพานที่ผมชอบเนี่ยมีสะพานอะไรบ้างนะครับเราจะนึกถึงสะพานอะไรนะครับพักกันสักครู่ครับ
ครับ
สะพานโกลเด้นเกต bridge เนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยขับรถผ่านสะพานเนี่ยแทบทุกวันเวลาขับรถผ่านเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเหรอสะพานที่ดังที่สุดในโลกคือความรู้สึกว่าเราขับรถอยู่บนสะพานที่ดังที่สุดในโลกแล้วเว้ยเราก็รู้สึกธรรมดาธรรมดามากเลยนะแต่พอกลับมาหลังจาก10 ปีแล้วก็คิดถึงมันเป็นสะพานที่สวยมันมีความโรแมนติกสะพานซานฟรานซิสโกเนี่ยที่โกลเด้นเกต bridge นี่มันสวยที่สุดในโลกเพราะอะไรเพราะว่ามันมักจะมีหมอกปกคลุมสะพานอันเนี้ยบางครั้ง อยู่ที่ซานฟรานซิสโกเรามองหมอกเนี่ยเราเห็นหมอกมันมาไกลๆเลยนะแล้วมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวเนี่ยมันคลุมสะพานทั้งสะพานไปเลย
ครับ
Around the World คัดสรรผลไม้นำเข้าเกรดพรีเมียมจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในโลก ใหม่เอี่ยมสดสตรอเบอรี่พันธุ์อามาโอะหวานหอมชื่นใจ ลูกพลับสดสดส่งตรงจากญี่ปุ่น Apple Envy สดสดมาจากวอชิงตัน สนใจสั่งซื้อที่ 0614210110 0614212680 ไม่มีใครรู้ใจคุณไปกว่า Around the World
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่ายข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ก่อนจะไปดูสะพานว่าผมชอบสะพานอะไรบ้างพี่ทะเกิง เรามีทริปหลายทริปเลยนะครับที่จะออกเดินทางให้คุณผู้ชมได้เลือก
ครับ
สัปดาห์หน้านะครับมีทริป เป็นทริปยอดนิยมเลยก็คือนั่งรถไฟลอยน้ำก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ลอยน้ำหรอกเพียงแต่ว่ารถไฟเนี่ยรางมันตัดข้ามเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่งอยู่ในรถไฟเนี่ยมันก็เหมือนรถไฟมันวิ่งอยู่บนน้ำจริงๆแล้วมันวิ่งบนรางไม่ได้ลอยน้ำนะครับเราเดินทางกันวันที่
อ่าน วิ่งบนเขื่อน
21 22 23 มกราคมนี้โดยไปเที่ยวรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เสร็จแล้วก็ไปฟังเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ลพบุรีค้างหนึ่งคืนที่ลพบุรีแล้วก็อีกหนึ่งคืนที่นครสวรรค์ร่องเรือชมบึงบรเพชรแล้วก็ทุ่งบัวแดงที่บึงบรเพชรด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีทริปอีสานเหนือไปอุดรหนองคายบึงกาฬนะครับสกลนคร
ครับ ครับ
ออกเดินทางเนี่ยวันที่ 20 21 22 23 มกราคมก็สัปดาห์หน้าเช่นกัน
เป็นทริปไหว้พระนะฮะก็คือพระธาตุพนมวัดของหลวงปู่มั่น
ครับ ครับ
แล้วก็วัดของหลวงตามหาบัวนะครับแล้วก็ผสมผสานกับการท่องเที่ยวที่บึงกาฬไปที่หินสามวาน
ใช่ครับ ใช่ได้เห็นหินสามวานนะครับนอกจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์มีให้เลือกหลายทริปเลยครับไปกันอย่างเร็วๆก็จะมีทริปพิษณุโลกกำแพงเพชรสุโขทัยทริปนี้เที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ทั้งกำแพงเพชรทั้งสุโขทัยนะครับไปสักการะพระพุทธชินราชมีทริปเชียงรายพะเยาพะเยาเนี่ยไปนอนริมกวานพะเยาเลยแล้วก็ไปจบทริปที่น่านไปนอนที่น่านอีก2คืนไปดูดอกชมพูภูคาวด้วยกันที่น่านมีทริปเบตงหนึ่งในทริปยอดนิยมของเรา
นะครับ ครับ อืม เบตงนะฮะ ในช่วงวาเลนไทน์
ใช่เราไปวันที่ 12 13 14 15 กุมภาพันธ์ไปเที่ยวเบตงไปเที่ยวป่าฮาราบาราด้วยกันนะครับเรานอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีทริปกระบี่พีพีกระบี่พีพีเนี่ยมันจะเป็นทริปพิเศษกว่าทุกอันก็คือว่า เราไปนอนที่พีพี2คืนสบายๆริมชายหาดมีโอกาสไปเดินบนอ่าวมาหยาเพราะอ่าวมาหยาตอนนี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ละ
ครับ อืม ครับ
นะครับนอกจากไปเดินบนอ่าวมาหยาแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปเที่ยวที่เกาะรอกเกาะ5อันนั้นเป็นจุดดำน้ำ snorkel ที่สวยงามที่เกาะรอกเกาะ 5นะครับแล้วก็เราจะจบทริปคืนสุดท้ายเนี่ยที่กระบี่ที่
สวยฮะแถบนั้นสวย
วิลล่าสวยหรูใหม่เอี่ยมก็คือบันยันทรีรีสอร์ทที่กระบี่นะครับก็มีทริปลำปางอุตรดิตถ์แพร่ทริปนี้ก็สวยเพราะว่าไปชมความสวยงามของเมืองลับแลไป เที่ยวเขื่อนสิริกิติ์นะครับเดือนมีนาคมเรามีทริปโซนิวาคีรีหนึ่งในทริปยอดนิยมที่ไปเที่ยวกันหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ชมบางคนไปแล้วก็อยากไปอีกโซนิวาคีรีปกติราคามันจะแพงกว่านี้มากแต่ว่าพอมีโควิดต่างชาติไม่เข้ามา
ครับ
คนไทยก็เริ่มมีโอกาสได้ไปเที่ยวอันนี้ก็คือทริปที่จะออกมาในช่วงนี้
ครับ ก็จะเป็นโอกาสท้ายๆแล้วนะฮะที่ท่านจะได้เที่ยวโซนิวาคีรีเนี่ย
ฮะ ฮะ
ในราคาที่ แบบนี้
ครับ
นะเพราะว่าถ้าการคาดการณ์ทั่วโลกเป็นจริงเนี่ย โควิดจะจบสิ้นในกลางปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ยราคาสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยจะแพงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะฮะครับ
ในประมาณกลางปี ครับ ครับ อ่ะเรามาเรื่องสะพานกันต่อนะครับผมขออนุญาตทอดสะพานให้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเอาสะพานที่ผมชอบนะ
<laughs>
สะพานที่ชอบก็จะมีตัวผมเองไปเรียนที่ซานฟรานซิสโกก็จะ เห็นสะพานได้มีโอกาสขับรถผ่านสะพานดังระดับโลกคือที่อเมริกาเนี่ยทางฝั่ง East และฝั่ง West เนี่ยจะมีสะพานดังฟากละสะพานอย่างเมื่อกี้พี่ตะเกยพูดถึงนิวยอร์กมีบรุกลินใช่ไหมครับพอมา
ครับ
<coughs> ทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็แน่นอนว่าสะพานที่ดังที่สุดของอเมริกาก็คือ Golden Gate bridge นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ตอนสมัยที่ผมเรียนที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย สะพาน Golden Gate Bridge เนี่ยจะเชื่อมระหว่างเมืองซานฟรานซิสโกกับมารินเคาน์ตี้คือฟากหนึ่งเนี่ยจะเป็นมารินเคาน์ตี้ซึ่งเป็นย่านที่อยู่อาศัยอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นเมืองซานฟรานซิสโกซึ่งมันก็เป็นสะพานเชื่อมค่อนข้างยาวความยาวประมาณ 1.3 กิโลเมตร
อืม
ตอนสมัยเรียนเนี่ยขับรถผ่านสะพานเนี่ยแทบทุกวันเวลาขับรถผ่านเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเหรอสะพานที่ดังที่สุดในโลกคือความรู้สึกว่าเราขับรถอยู่บนสะพานที่ดังที่สุดในโลกแล้วเว้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกธรรมดาธรรมดามากเลยนะแต่พอกลับมาหลังจากกลับมาเป็น10 ปีแล้วก็คิดถึงมันเป็นสะพานที่สวยมันมีความโรแมนติกคือต้องบอกเลยว่าสะพานที่พี่เต๋อบอกโรแมนติกที่สุดในโลกสำหรับผมนะสะพานซานฟรานซิสโกเนี่ยที่ Golden Gate Bridge เนี่ยมันสวยที่สุดในโลกเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมันข้ามทะเลในช่วงนั้นแล้วก็มันมักจะมีหมอกปกคลุมสะพานอันเนี้ยบางครั้ง
ครับ
อยู่ที่ซานฟรานซิสโกเรามองหมอกเนี่ยเราเห็นหมอกมันมาไกลๆเลยนะแล้วมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวเนี่ยมันคลุมสะพานทั้งสะพานไปเลย
ครับ
แต่เหตุที่สะพานนี้ มันดังในสมัยนั้นนี่ที่มันดังเพราะว่ามันเป็นสะพานที่ใช้ระบบแขวนก็คือสะพานเอาลวดขนาดยักษ์เนี่ยมาโยงเป็นสะพานซึ่งเป็นสะพานแขวนสะพานแรกๆของโลกสะพานสีแดงนะครับอันนี้ก็จะสร้างในปี
อืม
1937 แต่ว่าสำหรับตัวผมโดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าไอตอนขับรถผ่านเนี่ยรู้สึกว่ามันเนี่ยเหรอสะพานที่ดังที่สุดในโลก <laughs> เพราะใจจริงเนี่ยตอนอยู่ซานฟรานซิสโกจะชอบอีกสะพานหนึ่งมากกว่าสะพานนั้นเนี่ยก็คือสะพานที่ชื่อว่า Bay Bridge Bay Bridge เนี่ยจะเชื่อมระหว่างเมืองซานฟรานซิสโกกับเมืองโอ๊กแลนด์ นะครับโดยที่มันจะเป็นสะพานที่มี2
ครับ
span ก็คือมันจะมี2ช่วงมันจะช่วงแรกเนี่ยข้ามจากซานฟรานซิสโกไปปุ๊บมันจะมีเกาะเล็กๆสะพานที่จะไปหยุดที่เกาะนั้นก่อนก็คือเกาะ Treasure Island จาก Treasure Island นี่ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งความยาวแต่ละช่วงเนี่ยประมาณกิโลเมตรเศษๆยาวพอๆกัน
ครับ
นะครับ Bay Bridge เนี่ยเป็นสะพานที่สร้างที่ผมว่ามันสวยนะมันเป็นสะพานแขวนเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงๆเนี่ย Bay Bridge สร้างเสร็จก่อน
อืม
Golden Gate Bridge อีกสร้างเสร็จก่อนประมาณ6เดือนก็คือสะพาน Bay Bridge นี่สร้างเสร็จในปี 1936 แล้วเปิดใช้ ก่อน Golden Gate Bridge เปิดใช้ประมาณ6เดือนในปี 1937 ลักษณะของสะพานนี้จะเป็นสะพาน2ชั้น คือขาหนึ่งเนี่ยวิ่งอยู่ข้างใต้อีกขาหนึ่งวิ่งอยู่ข้างบน
อืม
พี่ตะเกิงจำตอนแผ่นดินไหวที่ ใหญ่ที่ซานฟรานซิสโกได้ไหมพี่ตะเกิงในปี 1989ในตอนแผ่นดินไหวใหญ่ สะพานเบย์บริดจ์เนี่ย มันพังมาเป็นแซนด์วิชประกบกันเลย
ฮะ
ซึ่งอันนั้นเป็นภาพโศกนาฏกรรมแต่บอกที่บอกว่าชอบเนี่ยไม่ได้ชอบไปตรงนั้นนะชอบตรงที่มันสวยมันเป็นสะพานที่ข้ามไปแล้วไปเกาะเวลาขับรถกลับเข้าเมืองเข้าซานฟรานมันจะเห็น
ครับ
ขอบฟ้าที่เป็นเมืองเป็นอาคารสูงๆเนี่ยเป็นสะพานที่สวยงามมากวันนี้ก็คือเป็นสะพานที่ผมชอบในใจนะครับแล้วก็กลับมาอีก
ครับ
ประเทศหนึ่งก็คือ ที่ญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นพี่เกินชอบสะพานเก่าๆผมไม่ได้ชอบสะพานใหม่
ใช่
สะพานใหม่ไม่ใช่ดอนเมืองนะ
<laughs>
<laughs> อันนี้สะพานใหม่หมายถึงว่าสะพานอันใหม่ๆที่ญี่ปุ่นก็คือ Rainbow Bridge
อ่า
Rainbow Bridge ที่โตเกียวเนี่ยมันเชื่อมระหว่างเป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมระหว่างเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเกาะไดบะ อันนี้ผมว่าสะพานมันสวย
ครับ
เดิมมันชื่อ Rainbow Bridge เพราะมันจะมีไฟ ที่เปิดเป็นสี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 ที่สะพาน
ก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะสะพานที่มันดังๆเนี่ยในอดีตเนี่ยเราก็พูดถึงกันเยอะนะเอาอย่างที่พวกเราไปกันเนี่ย ที่ บูดาเปสต์เนี่ยนะฮะไอ้สะพานลูกโซ่เนี่ยซึ่งมันเชื่อมระหว่างบูดากับเปสเนี่ยนะฮะข้ามแม่น้ำดานูบนั้นน่ะอันนั้นก็ถือว่าเป็นสะพานที่สวยจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อ่าฮะ ครับ
บูดาเปสต์เนี่ยนะฮะมันเป็นเมืองที่สวยมากนะครับ
ครับ
เขาดูกันว่าเมื่อไหร่ที่เขา renovate ให้ครบเนี่ยนะฮะ ตัวเมืองมันเนี่ยจะสุดยอดมาก
ครับ
และตัวสะพานเนี่ยนะฮะถ้าเรา ภาพที่เราวิ่งเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นโซ่ที่มันแบบขึงดึงสะพานไว้เนี่ย
อ่า ครับ
อันนั้นสวยนะฮะแล้วก็
คือสะพานเก่าๆในยุโรปเนี่ยมันจะสวยหมดเลยนะ
ใช่แล้วก็สะพานที่ฟลอเรนซ์สะพานที่ฟลอเรนซ์เนี่ย
ฮะ
มันจะแบบพอถ่ายภาพแล้วเนี่ยมันจะเห็นความเป็นเรเนซองส์ เต็มไปหมดเลยอยู่บนริมแม่น้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสะพานเนี่ย พอมายุคปัจจุบันเนี่ยสะพานใหญ่ๆสะพานสวยๆเนี่ยมันจะไปอยู่ที่จีน
ฮะ
จีนนี่จะอลังการเลยนี่อีก chapter หนึ่งเลยนะ
ไอ้นั่นมันจะใหญ่ คือเล็กๆไม่เลยจีนเนี่ยต้องใหญ่
แล้วก็ยาวเหยียดไปแบบอันนั้นจะอีกนี่
ครับ
ถ้าเราได้ไปนะเราค่อยพูดอีกทีหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวผมขออีกสะพานหนึ่งอีกสะพานหนึ่งเนี่ยที่ได้ยินกิตติศัพท์มาตั้งแต่เด็กๆเพราะมันมีเพลงของสะพานนี้ด้วยแต่ว่า
เออ
ได้ไปเห็นของจริงเนี่ยก็ตอนโตแล้วเนี่ยก็คือลอนดอนบริดจ์
อ่า
เพราะลอนดอนบริดจ์เป็นสะพานที่สวยนะมันเป็น tower สองอันแล้วก็เป็นสะพานที่มีระนาบแขวนอยู่ซึ่งจริงๆมันเป็นสะพานแขวนที่เก่าแก่มากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะ
ครับ
ตอนเด็กๆพี่จะเคยได้ยินเพลงลอนดอนบริดจ์ป่ะ
ไม่เคย
เฮ้ยจริงเหรอ ที่มันร้อง
<laughs>
London Bridge is falling down อ่ะ London Bridge is falling down falling down falling down <laughs> ตอนเด็กๆเราจะได้ยินเพลงเนี้ยผู้ใหญ่ร้องให้เด็กฟังเด็กร้องกัน
ต้องถาม เด็ก
London Bridge is falling down เนี่ยเราก็แบบ เราก็ได้ยินพอเราไปเห็นของจริงเนี่ย มันเก๋าอ่ะคือมันเป็น
ๆอ่า
tower สองแท่งซึ่งมันเป็น
ใช่
tower เหมือน tower ในปราสาทเลยนะ สองแท่งแล้วก็เป็นสะพานซึ่งเราดูแล้วเออ มันโบราณแท้
ฮะ
แล้วมันก็ยังวิ่งกันอยู่นะรถก็ยังวิ่งกันอยู่
ใช่สุดท้ายสุดท้ายของสุดท้าย ผมอาจจะพูดผิดว่าชาวบริดเนี่ยโรแมนติกที่สุดในโลกนะ ผมลืมไปมันมีอีกสะพานหนึ่ง
สะพาน
Bridge of Madison County
อ๋อ
เป็น <laughs> เป็นนิยายรักของ <laughs> ซึ่งโด่งดังมากนะฮะ ท่านใดที่อันนี้เป็นมุกตบท้ายนะฮะท่านใดที่เคยดูหนังของ คลินต์ อีสต์วูดกับเมอริล สตรีปนะฮะ Bridge of Madison County เนี่ยจะรู้ว่านี่คือ bestseller ของนิยายที่
<laughs> ฮะ
โด่งดังมากนะฮะแล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยคือสะพานของเมือง
ฮะ
<laughs> เมดิสัน
เมดิสัน แต่ว่ามันไม่ใช่มุกตบท้ายครับมุกตบท้ายก็คือว่าอย่าลืมสั่งซื้อสตรอเบอรี่กับ Around the World นะครับเรามีผลไม้ดีๆมาขายคุณผู้ชมมาจากแหล่งผลิตแหล่งเพาะปลูกระดับโลกเลยนะครับ Top of the World จริงๆไม่ว่าจะเป็น Apple จากวอชิงตันนะครับพันธุ์
ครับ
Envy จากวอชิงตันลูกพลับอร่อยๆจากฟุกุโอกะ
อืม
นะครับสตรอเบอรี่หอมหวานเนี่ยส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับสามารถโทรสั่งซื้อได้ที่ 061-421-0110 แล้วก็ 421 2680 และแน่นอนเที่ยวกับ Around the World เป็นการเที่ยวแบบปลอดภัยเรายึดมั่นมาตรการโควิด Free Setting นะครับแล้วก็ พนักงานของ Around the World ทุกคนที่บริการท่านฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยคนละ 3 เข็มที่ Around the World เราตรวจ
ครับ
ATK พนักงานทุกคนสัปดาห์ละ 1 ครั้ง เราคัดกรองผู้เดินทางที่เดินทางกับเราว่าไม่เป็นกลุ่มที่จะเสี่ยงกับการติดเชื้อ การเดินทางผู้ร่วมเดินทางทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบแล้ว
ครับ
นะครับ ก็
เรียนเชิญนะครับ
เดินทางกันอย่างปลอดภัยเราใช้ชีวิตตามแบบปกติใหม่ ซึ่งเราต้องอยู่กับโควิดด้วยกันให้ได้นะครับ วันนี้ผมและคุณทะเกิงลาไปก่อนนะครับ พบกันอีกทีพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ